สาวเจอบัตร ATM ตกอยู่ลองหยิบไปเดารหัสเสี่ยงโชคพีกกดเงินไปเป็นแสนแสนเกลี้ยงบัตร เว็บไซต์ K14 เผยแพร่เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งในเมืองฉางโจวมณฑลเจียงซูประเทศจีนตามืดบอดเพราะความโลภชั่วขณะหลังเจอบัตร ATM ของคนอื่นและเอาไปกดรหัสถอนเงินจนเกลี้ยงตามกล้องวงจรปิดในตู้กดเงินสดจะเห็นว่าหลังจากลองเสี่ยงโชคกดรหัสบัตร ATM ผิดไปครั้งหนึ่งหญิงสาวก็พบว่าด้านหลังบัตรมีเลข0เขียนไว้เธอรู้สึกเอะใจจึงลองคาดเดาว่ารหัสผ่านอาจเป็นเลข0ทั้งหมด6ตัวเลยคิดได้เช่นนั้นจึงรีบลงมือกดอย่างรวดเร็วและปรากฏว่ามันคือรหัสที่ถูกต้องจริงๆเธอพบว่าในบัตรมีเงินอยู่ประมาณ 40,000 หยวนประมาณ 200,000 บาทเธอรู้สึกราวกับเงินตกลงมาจากฟากฟ้าตัดสินใจกดเงินออกมาจากเกลี้ยงบัญชีก่อนเดินจากไปอย่างมีความสุขโดยไม่คาดฝันถึงผลที่จะตามมาในภายหลังเพราะในขณะที่เธอกดเงินไปนั้นเจ้าของบัตรก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนหักเงินออกจากบัญชีจึงรีบแจ้งตำรวจทันทีเนื่องจากจำนวนเงินที่ถูกถอนออกไปจำนวนไม่ใช่น้อยๆตำรวจจึงทำการสอบสวนและตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างเร่งร้นซึ่งสามารถระบุตัวผู้ถอนเงินได้อย่างชัดเจนจึงเข้าจับตัวหญิงรายดังกล่าวโดยเจ้าตัวอ้างไม่รู้ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเดิมที่คิดว่าเป็นโชคที่หล่นมาจากฟ้าตอนนั้นฉันคิดว่าฉันควรจะลองเสี่ยงโชคดูถ้าบัตรมีเงินก็ถอนออกมาหากไม่มีเงินก็ปล่อยมันไปฉันไม่ได้คาดหวังว่าผลที่ตามมาจะใหญ่โตขนาดนี้หญิงสาวกล่าวความผิดของเธอต้องเผชิญกับโทษปรับ 20,000 ถึง 200,000 หยวนประมาณ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทและจำคุก 5 ปีฐานยักยอกทรัพย์สินของผู้อื่นอย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาถึงทัศนคติที่จริงใจในการสารภาพผิดและยินยอมที่จะมอบเงินทั้งหมดที่ขโมยมาคืนแก่เจ้าของอีกทั้งคู่กรณียังตกลงที่จะไม่ดำเนินคดีดังนั้นสำนักงานอัยการเมืองจึงตัดสินที่จะไม่ดำเนินคดีกับเธอ
เข้าใจเสียใหม่ หมอเฉลยเองเป็นหวัด กินของหวานได้ไหม เผยชัด4อาหารที่ควรงดจริงๆ ไม่ใช่แค่นม กาแฟตามรายงานของสื่อไต้หวันดร.เฉินจุนเหริน ผู้อำนวยการคลินิกแม่และเด็ก ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการติดเชื้อในเด็ก และโรคหอบหืดโพสต์ให้ความรู้บน Facebook Fanpage กล่าวว่ามีหลายคนถามเขาว่าสามารถกินขนมหวานตอนเป็นหวัดได้ไหม และสามารถดื่มนมได้หรือเปล่า เนื่องจากผู้คนมักคิดว่าการทานอาหารหวานๆจะทำให้มีเสมหะได้ง่ายอย่างไรก็ตามคุณหมออธิบายว่าตามแนวคิดของการแพทย์แผนตะวันตกไม่มีทฤษฎีใดที่ระบุว่า อาหารสหวานมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดเสมหะแต่การทานรสหวานมากเกินไปจะลดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายและไม่เอื้อต่อการต่อสู้กับไวรัสและแบคทีเรียซึ่งอาจส่งผลให้อาการหวัดแย่ลงได้ทั้งนี้ยังมีอาหารอีก4อย่างที่อาจทำให้อาการหวัดแย่ลงจึงเตือนประชาชนให้ความสนใจกับเมนูเหล่านี้มากขึ้นเครื่องดื่มที่มี คาเฟอีนคุณหมอกล่าวว่าเมื่อผู้ป่วยเป็นหวัดควรดื่มน้ำให้มากขึ้นเพื่อทำให้ร่างกายขับน้ำมูกและเสมหะเจืองอย่างไรก็ตามเครื่องดื่ม ที่มีคาเฟอีน เช่นชาและกาแฟมีคุณสมบัติขับปัสสาวะและทำให้ร่างกายที่ขาดน้ำแย่ลงแต่นมคุณหมออธิบายว่าแม้ว่าการดื่มนมจะไม่ทำให้เกิดเสมหะแต่จะทำให้เสมหะหนาขึ้นอาการไอแย่ลงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แม้ว่าแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นสูงจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียแต่ก็สามารถทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อเมือก และทำให้อาการหวัดแย่ลงได้นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังมีคุณสมบัติขับปัสสาวะทำให้ตกขาวว่ารวมทั้งเสมหะหนาขึ้นและขับออกได้ยากขึ้นอาหารรสเผ็ดหลายคนมีความเชื่อกันว่าการทานอาหารรสเผ็ดช่วยให้ล้างจมูกและขับเสมหะได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามสามารถบรรเทาอาการดังกล่าวได้ชั่วคราวเท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันกลับทำให้อาการอักเสบ และอาการปวดคอรุนแรงขึ้นได้นอกจากนี้การศึกษายังชี้ให้เห็นว่าแคปไซซินสามารถกระตุ้นการหลั่งเสมหะได้ในระยะยาวคุณหมอยังเผยอีกว่าจริงๆแล้วหวัดล้วนเกิดจากการติดเชื้อไวรัสและไม่มียารักษาโรคเฉพาะเจาะจงดังนั้นตราบใดที่ดื่มน้ำมากขึ้นเพื่อทำให้เสมหะและน้ำมูกเจือจางพักผ่อนให้มากขึ้นและรับประทานอาหารตามปกติเพื่อเสริมโภชนาการคุณก็เพิ่มภูมิคุ้มกันได้และหวัดจะหายเร็วขึ้นเปิดราคาคลังนาฬิกากันกันตถาวรหรูหรารวม160ล้านเฉลยเรือนไหนแพงสุด จากกรณีคดีเดอะไอคอนกรุ๊ปข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและได้รับความสนใจมากที่สุดในเวลานี้ล่าสุดมีการจับกุมบิ๊กบอสและบอสรวม 18 คนซึ่งมีคนในวงการบันเทิงระดับแนวหน้าทั้งสิ้น 3 รายคือแซมยุรนันท์มินพิชยาและกันกันตถาวรทางด้านช่อง YouTube อริมุสบีได้ออกมาเปิดคอลเลกชันนาฬิกากันกันตถาวรที่สวมใส่ ขณะปรากฏตามสื่อต่างๆและเคยโพสต์รูปภาพผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กรวมทั้งสิ้น 35 เรือนมูลค่ามากกว่า 160 ล้านบาทโดยพบว่าแบรนด์ที่สะสมไว้มากที่สุดคือปาเต้ฟิลิปและเรือนที่ราคาสูงที่สุดคือนาฬิกาปาเต้ฟิลิปรุ่น Grand Complication Sky Moon มูลค่าสูงถึง 13 ล้านบาทเลยทีเดียวขอคานว่าผู้เฒ่าเก็บเหรียญมันยาน 70 ปีน้ำหนักรวม 69 กิโลกรัม ช่วยกันนับ 5 วันก่อนเผยมูลค่าอึ้งทั้งบ้านพัฒนานิสัยการออมเพื่อให้สามารถจัดสรรเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้คุณปู่ชาวอเมริกันหยอดเหรียญสะสมไว้เป็นเวลา 70 ปีเหรียญต่างๆถูกอัดแน่นอยู่ในขวดโหลน้ำหนักรวม 69 กิโลกรัมช่วยกันนับก่อนเผยยอดทั้งหมดชาวเน็ตคนหนึ่งโพสต์ในกระดานสนทนาเรดิตเล่าว่าหลังจากคุณปู่เสียชีวิตด้วยวัย 91 ปีหนึ่งในสิ่งที่ทิ้งไว้คือเงินออมในขวดแก้วที่เก็บสะสมมาเป็นเวลา 70 ปี ในที่สุดก็ให้นับเงินแล้วครอบครัวต้องใช้เวลาประมาณ 5 วันในการคัดแยกเหรียญและธนบัตรซึ่งมีน้ำหนักมากถึง 69.2 กิโลกรัมและมีหลากหลายประเภทรวมถึงสกุลเงินจากสหรัฐอเมริกาเยอรมนีสเปนบราซิลและประเทศอื่นๆที่เก่าแก่ที่สุดคือเหรียญ1เซนต์ที่ผลิตเมื่อปี 1928 และเหรียญเงิน 25 เซนต์ที่ผลิตเมื่อปี 1951 ผู้โพสต์อธิบายว่าเพื่อป้องกันความเสียหายพวกเขาจึงติดเทปรอบขวดแก้วแล้วห่อด้วยผ้าห่มวางบนรถเข็นแล้วดันเข้าไปในโรงรถจากนั้นจึงใช้บล็อกไม้รองด้านล่างเพื่อยกก้นขึ้นและยงเทเหรียญออกมาซึ่งแค่ขั้นตอนเทเหรียญก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีแล้วจากนั้นจึงคัดแยกและบรรจุถุงในที่สุดหลังจากช่วยกันคัดแยกและตรวจนับพบว่าจำนวนเงินทั้งหมดอยู่ที่ 2,052.76 เหรียญสหรัฐประมาณ 68,380 บาทหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาก็ทำให้เกิดกระแสพูดคุยกันในโลกออนไลน์ชาวเน็ตส่วนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า อย่าลืมตรวจสอบว่ามีเหรียญหายากหรือไม่ มีเหรียญน่าสะสมบ้างไหม ถ้าสะสมมันมา 70 ปีการเปลี่ยนแปลงอันทรงคุณค่าของมันอาจเพิ่มมูลค่าเป็นหลายร้อยหรือหลายพันเท่าก็ได้ต้องตรวจสอบทีละเหรียญถึงจะรู้ จากกรณีโลกออนไลน์มีการเผยแพร่เสียงปริศนาที่ในเวลาต่อมาบอสพรยอมรับเองในรายการโหนกระแสว่าในคลิปเป็นเสียงของตนจริงๆ เกิดจากเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนที่ถูกบรรดา นักร้อง มาขู่เรียกเอาเงินไม่อย่างนั้นจะไปร้องต่างๆ นานา จนทำให้ตนติดต่อกับคู่สนทนาในสาย ซึ่งไม่ขอยืนยันว่าเป็นใครเราว่าเขาจะช่วยเราได้จากเรื่องนี้แต่ล่าสุดทางบอสพรได้ออกมาเคลื่อนไหวขอให้ทุกสื่อลบคลิปดังกล่าวออกมิเช่นนั้น จะต้องดำเนินคดีโดยข้อความระบุว่าขอวิงวอนสื่อลบคลิปที่ผิดกฎหมายทั้งหมด เพราะทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่น ผมรู้สึกผิดมากที่มีคนพาดพิงไปที่นักการเมืองสผมเองรู้สึกแย่มากที่ต้องทำให้ท่านต้องมาเดือดร้อน ผมขอบอกเลยผมไม่เคยให้เงินนักการเมืองสตามที่ข่าวออกเลยแม้แต่บาทเดียว และคลิปนั้นเก่ามากแล้ว หลายปีแล้ว ไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีที่บอก จะให้เป็นรายเดือน ก็เป็นเพียงแนวคิดจะให้มาเป็นที่ปรึกษาบริษัทเพียงเท่านั้น โดยสุดท้ายก็ไม่มีการว่าจ้างหรือโอนเงินให้เลย ดังนั้นข่าวที่บอกว่าผมโอนเงินให้รายเดือนนั้น ไม่เป็นความจริงแต่ประการใด ผมเองมานอนคิดแล้วรู้สึกว่าทำให้ท่านสอนั้นเสียหายอย่างมาก จึงควรต้องออกมาชี้แจงผมขอกราบเท้าขอโทษท่านมาณที่นี้ด้วยครับที่ทำให้ท่านเสียหาย ในการให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสผมต้องกราบขอโทษท่านอีกครั้งผมขอยืนยันไม่เคยโอนเงินไม่เคยให้เงิน หรือสินทรัพย์ใดๆแก่ท่าน เลยเพียงแต่ในช่วงเวลานั้นๆ จะติดต่อให้ท่านมาเป็นที่ปรึกษาบริษัทก็เท่านั้น แต่ด้วยช่วงเวลาไม่ตรงกัน จึงไม่ได้เชิญท่านมาแต่อย่างใด ท้ายสุดนี้ผมขอวิงวอนสื่อมวลชนทุกกระสื่อช่วยลบคลิปนั้นออกด้วย เพราะมันทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่น และไม่มีเนื้อหาความเป็นจริงตามที่สื่อนำเสนอเลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นผมจึงขอความกรุณาให้ทุกคนทุกแพลตฟอร์มลบคลิปทั้งหมดที่มิชอบด้วยกฎหมายภายในวันที่ 18 ตุลาคม 2567 ก่อนเวลา 23:59 น.มิเช่นนั้น จะดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องดักฟัง และนำข้อมูลไปเผยแพร่มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาท